ย้อยเจ้า อะไรติดดาเด็กเอาไปควังมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปแล้ว มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันนี้รูปนั่งหลงอย่าตื้อ เห็นไหม ใช่ พี่ลอง
เออ
พี่ลองเจอเพื่อนลองเจอเต็งไอ้ยะร้อยมาพี่เต็ง ผมเจอได้ลงอ๋อ มาแต่น้อย แล้วกูปลุโร ไอ้โรโยเพื่อนไม่รู้จักเจอผม เต้นเจอเต็งเออเต้นเจอได้พี่ลองเจอนุ่ยนุ่ยเออมัน ผมเจอได้หวะยังไม่รู้ อยู่เมืองน้อยอะมึงเออเจอวันเมืองลืมอ๋อ บ้าก็จะได้รูปหรอกกู นั่นจะอุ้มอยู่ พี่ลองเจอเองนะลองนะ
เออ
เราเป็นเกลือกันวะนี่ลอง เกลือก้อยเติ้นเป็นเกลือกับผมแหละไม่ใช่เลยลงเออกว่าบ้าเนี่ยเลือดไปนี่ ผมรักเล่นตึนแล้วผมตกใจกว่าบ้านี่ มึงนี่เป็นเกลือกับกูครับ ไปเที่ยวบ้านผมมังนะลองผมอยู่น้ำน้อยนี่ ผมปลูกกี้ปลาอยู่ที่ปลา ลงไปไม้ผมให้กี้ปลาสองรอบ นะลองนะไอ้กี้ปลาล่วงสองรอบเรามีไรเราแบ่งปันกันคือว่าล่วงเอากี้ปลาไปล่วงได้ปลาไปต้มไก่ ถึงผมวันไหนอยากต้มไก่ผมก็ไปจับไก่บ้านไปล่วงได้สองรอบ แล้วกับกี้ปลา ถ้าพอเริ่มครอบคำคาดตุ้นให้กู ผมมาไกลครอบเรียบร้อยเลย มึงคิดแหล่ดีแต่เบา ว่ากี้ปลามึงนั่นตัวเต่าดอย เออมึงกินแหล่ตีแหล่ตึงไก่ควรน้อย1 กิโล แต่มึงมาแหลก ไอ้ไรก็ ไก่มังเลวกี้ปลามึง ใกล้แล้วนะว่าไอ้น้ำเต้ากวักอยู่เนาะ น้ำเต้ากวักออกมาเป็นผู้ปลาเชื่อไก่ ลองนะ
เออ ทีนี้เราเดินทางกันเลยอาจจะเวลากันใช่ไหม
ครับ
การเดินทางในครั้งนี้มึงต้องทำเป็นการนี้แนบเนียนเข้าใจไหมนู่นเลย
ครับแนบเนียนอยู่แล้วไม่ต้องไปร่วม
มึงจำไว้เรียกกูว่าเด็ดพ่อกูอย่างมึงว่าเด็ดลูกไอ้เต็ง
ครับ
และตึงนกเขาแต่มึงให้กูต่อได้ได้อะ
เดี๋ยวกับผมเลี้ยงอันปีอีกก่อน ว่างนี้ให้กิน อยู่ทุกวันแล้วตัวมกันดีนี่จนชอบจริงนกเขา
พอจอบเลยกูนกเขา ไหวกว้างเจียงกันมัน
ไปเอาบ้านผมอะไรอย่างตัวหนึ่งกันร้อย
นกเขา
ใกล้กว้าง กันร้อยเปลือไม่กันร้อยคุยแกทีวีเป็นเครื่องเครื่อง กันออกมัดนี่ปรีดอยู่แบบนั้น ร้อยเจ้าเมืองเราแกติดดินคนไหนไอ้ หันหลังคนก็ว่าเจ้าเมืองเราแกแรงเยอะ แรงมึงแรงกูป่าจ้านี่มึงอย่าลืมนะว่าเป็นป่าจ้าพอคุณรามกับแบง เป็นป่าจ้ารักของบ้านเราไม่ใช่ป่าจ้ายาบ แต่ว่าแกเป็นคนที่อาจจะพูดเลยกว้างกระดังเป็นตะกี้แต่ว่าแกเป็นคนใจดี ใจดีที่สุด ใจลูกน้องอีกินไรเอาไรแกดูแลหมด แต่มาเสียกับเมียท่าน เมียแกไม่จมก็เป็นนางเมืองกันด่าพวกเจ้าแจ๊เจ้าแจ๊เจ้าแจ๊แต่เป็นเมียกูแล้วกว่าป้าแล้วตัวกู แต่กูรักตายเลย มันใจของไรกูง่ายหมดเลยกู ไอ้เต็งถ้าเป็นรถเป็นไรกูจ่ายโจเก้ก้องก็ ซอยกี่ปลีกี่ตายโอ้ เดี๋ยวแจ้งปลีกเดี๋ยวเลยนะ ให้เม็ดเลยเจ๋งว่ะ
หนูหนุ่ยคะ
ครับ
หนูหนุ่ยช่วยดูแลสามีฉันด้วยนะคะ หากว่าพระองค์ ราชาเทพราชไปมีแม่ไม้หรือไปติดพันเจ้าเจ้าที่ไหนหนูหนุ่ยคะ หนูหนุ่ยโตมาฉันเลยฉันให้รางวัลครั้งละ 1,000 บาท
ขอบคุณครับ เราทำธุรกิจรวมกันออกมาเนอะ คน500กันนะ คือกูจะเป็นคนจะหน้าแม่ไม้ตึงมึงเป็นคนตัวบอกนะ
กูไม่อุบาทกับทุก
มาทำธุรกิจเปรต
หนูหนุ่ยมีไรโทรหาฉันตลอดนะคะ
ครับ
แล้วเบอร์โทรของนายหนูหนุ่ยนี่เลขไรอะ